สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูมือแบบชาวบ้านชาวบ้านรวยแบบชาวบ้านชาวบ้านมีอยู่มีกินมีใช้ตลอดชีวิตนะครับแม้ว่าไม่ได้รวยร้อยล้านพันล้านแต่ก็มีบ้านมีรถมีที่ดินทำกินมีที่นาเป็นของตัวเองนะครับมีอาชีพมีการงานมีรายได้เข้าทุกเดือนนะครับ ก่อนอื่นดูวงนอกของมือนี้ก่อนนะครับวงนอกของมือที่หมายถึงก็คือเนินนะครับลักษณะเนินต่างๆถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเนินพฤหัสค่อนข้างจะดูกว้างนะครับกว้างแต่ไม่เต็มมาก พอดีนะครับคือสภาวะอารมณ์การควบคุมตัวเองเนี่ย จิตใจความตั้งใจเนี่ยอันนี้ถือว่าผ่านนะครับ เนินเสาร์มียุบเล็กๆกับเนินอาทิตย์นี่มียุบบ้างนะครับมีเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่มีเส้นเข้ามาเสริม มีเส้นเข้ามาเสริมแต่เนินพุธนี่เต็มดีเนี่ยอันนี้เพิ่มในลักษณะของสติปัญญา ความสามารถความรู้ ความคิดที่จะทำอะไร ต่อยอดอะไรออกไปอย่างนี้นะครับ จุดนี้มันบอกถึงความอยากเลยอยากได้แหละในเนินอาทิตย์นะครับ อย่างเนินอังคารสูงเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์เนินจันทร์ก็สวยรับกันกับเนินศุกร์นะครับ คือเป็นลักษณะมือโดยรวมแล้วถือว่าดี ความเต็มความสมบูรณ์ของมือนะครับ มีพื้นฐานบุญวาสนาทำมาแต่เก่าก่อนนะสะสมมาดีนะครับลักษณะมือก็อยู่ในกลุ่มมือปฏิบัติลงมือกระทำมือ นะโดยลักษณะมือนะครับมีลักษณะสี่เหลี่ยมผสมมือศิลป์เข้าไปด้วยนะครับ มีผสมศิลป์ใบพายนั่นแหละมือลักษณะแบบนี้ ทีนี้ไปดูในตัวเส้นว่าจะมีเส้นอะไรดีๆมาเสริมบ้างนะครับ ดูแนวของเส้นชีวิตนะครับเป็นเส้นชีวิตที่โค้งลงในเนินหลักฐานลงตรงกลางฝ่ามือพอดีแล้วก็มีเส้นฉี่ออกมานะครับเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆ2เส้นตัวนี้ มันบอกในรูปแบบของ พื้นที่แปลงที่ดินนะครับเนี่ยส่วนที่มันเข้ามาข้างในนี่แหละเป็นพื้นที่หรือแปลงที่ดิน เดี๋ยวว่าเจ้าตัวเนี่ยระบุแล้วเนี่ยมือซ้ายระบุว่าจะมีแปลงที่ดินมีที่ไร่ที่นาอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยมันชัดนะมือนี้เห็นชัดเลยว่าจะมีที่ดินจริงๆนะครับแปลงยาวๆแบบนี้แหละ นะมีจริงๆด้วยนะมีจริงๆด้วยพอดูหลายครั้งแล้วเป็นลูกค้าประจำก็ว่าได้เลยรู้รายละเอียด เยอะอยู่นะครับเนี่ย ก็มีจริงๆแปลงที่ดินยาวๆนะ ในส่วนของเนินหลักฐานก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะแกก็มีหลักมีฐานนั่นแหละ มีรถมีบ้านมีที่ดินมีที่ไร่ที่นาอีกนะครับ มือนี้ก็ถือว่า ในตำแหน่งนี้ก็เรียกว่าถือว่าดีนะครับในตำแหน่งเนินหลักฐานพอมาดูเส้นวาสนาเนี่ย วาสนาขึ้นเนี่ยมี2จุดจากจุดนี้ด้วย แล้วก็จุดหนึ่งขึ้นที่เส้นชีวิต ไอตัวขึ้นที่เส้นชีวิตนี่เป็นคนขยันแล้วเอาการเอางานแล้วนะมีวาสนาออกจากเส้นชีวิตเนี่ย
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ต้องพึ่งพาอาศัย แรงกายแรงใจของตัวเองขยันใช้ความสามารถของตัวเองเป็นใบเบิกทางไม่ได้ใช้เลขกลมนต์เสน่ห์ใดๆนะในการสร้างฐานะหรือว่าเอาความสามารถฝีมือนั่นแหละ ทักษะนั่นแหละเจ้าของมือนี่เมื่อมีลักษณะของ ตัวนี้นะครับ เส้นวาสนาส่วนนี้นี่ เจ้าของมือคนนี้เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสามารถหลายอย่าง มีฝีมือทำกับข้าวนี่ก็คือเส้นชีวิตหยิบจับ ทำกับข้าวแล้วก็ทำขนมขายอีกเนี่ยนะ การที่มีเส้นสีเขียวมันเป็นเส้นซ้อนเนี่ยคือสิ่งที่นำมาขายสิ่งที่นำมาทำหาเงินอ่ะมันหลายอย่าง หลายช่วง มันเลยเป็นลักษณะทำไม่ต่อเนื่องนะครับบางทีก็รับจ็อบ รับงานข้างนอก
เรียกว่าแกเป็นคนขยันนั่นแหละนะขยันทำหลายอย่างแหละเพราะมีวาสนาการันตีที่เส้นชีวิตด้วยนะ
อย่างหนึ่งเจ้าตัวก็มีร้านค้าร้านขายเป็นของตัวเองด้วยเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือเนี่ยเป็นคนนี้เป็นคนที่มีฝีมือหลายอย่างที่แกทำเลย
ฝั่งของมือขวานี่ก็จะมีเส้นวิ่งเต้นวิ่งกับหาเส้นวาสนาอีก
ขวานี่จะมีเส้นเดินทางวิ่งเข้าหาเส้นวาสนาจำได้อยู่ ก็ขับรถอีกแล้วรับจ้างขับรถรับส่งนักเรียนอีกเห็นไหมทำหลายอย่าง ทำหลายอย่างรายได้มันเลยมาหลายทาง เนี่ยวาสนาตัวนี้เลยขึ้นที่เส้นชีวิตนี้ พึ่งความสามารถตัวเองและประสบความสำเร็จในการสร้างฐานะ แล้วมาบวกกับเส้นสีน้ำเงินตัววาสนายาวๆที่ออกมาจากเนินจันทร์เนี่ยเงินดีเงินคล่อง นะครับหาเงินได้หลายทาง มีโชคบ้างบางครั้งก็ถูกหวยนะเนี่ยบางครั้งก็ถูกหวย
บางครั้งแกก็ถูกหวยถูกลอตเตอรี่บ้างเป็นบางโอกาสนะ
เส้นสมองดูตรงเป็นคนตรงไปตรงมาพูดไม่เยอะพูดไม่มากนะ
เมื่อบวกกับแนวของเส้นหัวใจที่ฉีกแนวตรงดิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับไม่โค้งจะเป็นคนที่พูดจาตรงนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ส่วนปลายของเส้นสมอง
ล้ำเข้ามาในอาณาเขตของเนินอังคารสูงเนี่ยนะเนี่ยมันคือสิ่งที่อยากได้อยากดีเนี่ย ไม่ต้องรอคอยนานก็ว่าได้ ในลักษณะลงมือกระทำแล้วเห็นผล คือแนวความคิดของเส้นสมองเลยทำหลายอย่างมาค้ามาขายและคือมันต้องการในลักษณะแบบนั้นซื้อมาขายไปแบบเห็นผลไม่ต้องไปนั่งคิดนั่ง เก็งกำไรอะไรนานเยอะแยะมากมายนะมือนี้เลยเป็นคนที่มีความสามารถทำได้หลายอย่างเอามาดูใกล้ๆจุดนี้ก่อนมาขีดจุดนี้ให้ดูก่อนนี่คือที่ดินที่ว่าแปลงยาวๆนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็มีนะครับ ส่วนที่มาข้างล่างนี่มันจะเป็นลักษณะเป็นตะแกรงอันนี้คือที่นานะเนี่ย อันเป็นที่นาใกล้บ้านเนี่ยนะครับเนี่ยจุดนี้จะเป็นที่นา แกก็ถ่ายภาพมาให้ดูอยู่ ก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านนะครับ ก็คือส่วนนี้โดยใกล้เนินสีแดงเส้นสีแดงนี่คือเป็นแนวของเส้นอิทธิพล การที่มันมีหลายๆเส้นเนี่ย เข้าตำแหน่งเนินยานเนี่ย คือหมุนเปลี่ยนวิธีหาเงินหมุนเงินได้หลายรูปแบบหลายทาง นะครับช่วงโดยเฉพาะช่วงอายุจุดที่มันอยู่นี่30 กว่าช่วงนั้นทำหลายอย่างแน่ๆเลยเป็นแบบนี้ช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงสร้างฐานะนะมันเลยมาเกิดอยู่ช่วงนี้หลายๆเส้นสีเขียวที่ออกจากเส้นวาสนาคือเส้น ที่มาเติมความรู้ความเก่งในเรื่องการทำงานอาชีพธุรกิจการค้าการทำมาหากินนะครับ นี่คือแนวของเส้น เส้นหัวใจก็เป็นคนที่ดูตรงๆนะเป็นคนพูดไม่อ้อมค้อม
พูดตรงแบบมีเหตุผลและก็เป็นคนใจกว้างด้วยเพราะจากแนวเส้นหัวใจกับเส้นสมองที่ค่อนข้างห่างปัญหาในชีวิตจึงมาพร้อมกับความใจกว้างของแกนี่แหละ ก็ลูกๆหลานๆนั่นแหละทำให้นะฮะ
อย่างเนินเส้นอาทิตย์ก็โอเคมันมีหลายเส้นแตกกิ่งขึ้นมามีรายได้ เข้าได้ 2-3 ทางนะครับ
ส่วนเส้นที่วิ่งลงในช่องเสียหายก็มีส่วนคล้ายเป็นดอกบัวเหมือนกันนะครับ มีส่วนคล้ายเหมือนดอกบัวตูมก็ได้หรือจะมองเป็นรูปเกาะก็ได้นะครับคือส่วนนี้นะ
ถามว่าจุดนี้มันให้ผลเสียผลดีอะไร คือตั้งแต่แกเกิดมานะถามดูแล้วก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามันจะร้ายแรงนะเสียเงินก็ไม่ได้เสียเงินก้อนใหญ่อะไรก็ไม่มีนะก็มีเสียตามธรรมดานะก็มีเสียบ้างมีจ่ายบ้างตามปกติอยู่นะถ้าเว้นแต่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับก็คือจุดนี้มันเหมือนดอกบัวนั่นแหละ การที่เสียชื่อเสียงก็มีบ้างตามแนวคนนี้คือความใจดีตัวเองไม่ได้ทำแต่ลูกหลานบริวารอื่นทำให้เป็นอยู่ที่หลานๆนะไม่ใช่ลูกด้วยนะเนี่ยคือความใจดีของตัวนี้เลยตัวเองก็ต้องไปเสียจังจ่ายตังแทนอะไรเขาบ้างนะ มันก็มีมันเสียหายชื่อเสียงอยู่ถ้าไอ้ลงแบบนี้แต่เงินก้อนใหญ่ๆแบบเยอะๆนี่ยังไม่มีนะ
แต่เสียเครดิตเคยขึ้นโรงพักนะมีอยู่นะ
สีฟ้าเป็นเส้นจากหรือเป็นเส้นคู่ที่ไม่ส่งเสริมนะครับมันห้อยข้างเส้นชีวิต หรือว่ามีคู่ก็ไม่ได้มาช่วยอะไรมากคืออย่างนี้เรียกว่าเจ้าตัวเจ้าของมือเนี่ยเป็นมีความเป็นผู้นำมากกว่าสามี นะครับ คู่เลยไม่ได้มาเป็นคู่ส่งเสริม แล้วแต่เมียจะสั่งนั่นแหละ เพราะบวกกับเส้นสีเหลืองก็เป็นเส้นคู่ชนตัดผ่านทะลุชนเข้าเส้นสมอง ก็มีความเครียดมีปัญหากันอยู่นะครับ มันไม่ได้ไปค้ำแต่มันไปตัดชนเส้นสมองนิดนึงก็เสียหายบ้างเล็กน้อยนะ ส่วนเส้นบนเดินพุธบ่งว่าเจ้าครัวเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับ ก็พูดจาดีนะครับ พูดไม่เยอะแต่พูดตรงนะเส้นบนเดินพุทธนะ เมื่อบวกกับเส้นสมอง ไม่มีอะไรเยอะนะครับมือชาวบ้านที่มีกินมีใช้นะครับ ตลอดชีวิต การันตีเลยว่าตลอดชีวิตนะครับมือนี้เพราะว่าลักษณะมือดีเส้นสวยนะครับและเส้นส่งเสริมก็มีเส้นที่บอกถึงความมั่นคงในหลักฐานก็มีเส้นตัดอุปสรรคก็มีน้อยปัญหาในชีวิตก็น้อยตามไปด้วยนะครับจึงการันตีว่าเป็นมือที่มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตนั่นเอง